สวัสดีค่ะ
ใหม่ดาวิกาสวมเสื้อบางเฉียบ ฮอตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ปัจจุบันอายุ 30 ปีแล้ว โดยถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าใหม่นั้นสวยปังมาก ที่ผ่านมาได้ร่วมงานระดับโลกมาแล้วมากมาย มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ใหม่ยังเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอีกด้วยค่ะ เพราะไม่ว่าเธอจะสวมใส่ชุดไหนก็มักจะสร้างความฮือฮาอยู่เสมอเลย ด้วยความที่ใหม่นั้นดูแลรูปร่างของตัวเองเป็นอย่างดี ทำให้ลุคส่วนใหญ่ที่โพสต์อวดแฟนๆนั้นจะโชว์หุ่นสุดปัง หน้าท้องแบนราบ เอวบางเฉียบเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็รอดไปซะหมด อย่างล่าสุดใหม่ก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮาอีกแล้ว เพราะว่าออกมาโพสต์อวดลุคล่าสุดของตัวเองที่สวยสับมาก โดยใหม่มาพร้อมกับเสื้อซีทรูสีเนื้อที่บางเฉียบ โชว์ความแซ่บเบาๆ พร้อมกางเกงขายาวสีเนื้อ ใบหน้าก็สวยเป๊ะไร้ที่ติ ส่วนหุ่นนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่าเฟิร์มมากๆ กล้ามหน้าท้องแน่นเวอร์ นอกจากนี้ยังมีภาพจากมุมไกลที่มองเห็นแบบเต็มตัวอีกด้วย บอกเลยค่ะว่าสวยเป๊ะตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย สำหรับลุคนี้ของใหม่นั้น บอกเลยค่ะว่าสวยแซ่บจนใจเจ็บเลย ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูมีเสน่ห์น่าดึงดูดมาก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ